ผิววัรอัปเดตคุณผู้ชมครับใครเห็นผู้หญิงคนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด่วนครับคุณผู้ชมครับตำรวจสอน,น่อบึงกลุ่มขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยแจง้งเบาะแสนางสาวบัวสีหาวงหรือว่าจูนอายุ25ปีสัญชาติลาวนะครับแม่บ้านที่หายตัวไปแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีหญิงวัย79ปีเสียชีวิตภายในบ้านพักซอยนวมิน70เขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครครับ สวัสดีพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื่อนีนกับมาพบพๆกับส่องสาวตุกสแนเออีกคือเก่าเดิอมามื่อนันมาพอกันอยู่ทีห้องเก็บของคือเก่าคือเดิมเ้อพี่น้องเมื่อวานจะตุกกหาข่าวข่าวตามปกตินาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไม่ว่ามาเห็นข่าวข่าวนี้นะพี่น้องคือยังออกจากข่าวนี้มาได้นาะพี่น้องเนาะแล้วข่าวนั้นก็คือข่าวแรงงานเราฆาตกรรมนายจ้างไทยนั่นแหละพี่น้องเฮากบมา ติดตามมาคอยเบึงมาคอยชมไปนํากันพี่น้องว่ามือใดที่ทางตํารวจไทยหรือตํารวจเราจะตามลาตูคนผู้ยิงคนหนีมาดําเนินคดีได้น้องพี่น้องเนาะคือตอนนี้กะคือหูโตแล้วพี่น้องว่าตอนนี้นะทางผู้ยิงคนหนี้นะ่ะ อยู่ไซน้องพี่น้องเนาะก็คือขามมาอยู่ที่ฝั่งเราเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือยังบูฮหูจุดเนซัดเนาะว่าเขาจะไปอยู่ไซน้องพี่น้องคือตอนนี้กะทางตำรวจกนันอาจจะกําลังดําเนินการสื่อสารกับตํารวจลาาเพื่อตามล่าเขาเน้องพี่น้องเนาะคือแบบว่าสําหรับคนเาาพี่น้องสําหรับสตุ๊กและคนเราทุกคนพี่น้องแบบว่า เป็นเรื่องทีคอยขังเป็นเรื่องทีขนขังโหดไล่ทารุณเลยเน้องพี่น้องนอั่นเป็นจริงทีแปลว่าคนเล่ายากทีจะรับได้พี่น้องสตุกเป็นคนหนึ่งแหละพี่น้องที่รับเรื่องนี้แทบชิบด้เลยเน้องพี่น้องเนาะเพราะอันเป็นเรื่องทีโหดไลยแหงอะี้พี่น้องและตอนนี้ก็คือแบบว่าทางตำรวจไทยเผิน่นกำลังตามล่าตัวอยู่น้องพี่น้องเนาะสตุกะขอข,อข,อขอให้ตามล่า คนคนนี้น่ะมาดําเนินคด,ดีให้ได้โดยไว้น้องพี่น้องเนาะแต่ตตุกเสือเนีเลยนะว่าทางตำรวจไทยน่ะอีกบดบินเพิ่นจะต้องตามล่ามาได้ไวอย่างแนนอนน้องพี่น้องเนาะถึงข่าวนี่น่ะเป็นข่าวที่คนขังสะเทือนใจน้องพี่น้องสาหรับคนเราและคนไทยในตอนนี้น้องพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแบบว่า เป็นเรื่องทีขอนขังโหดลายแหงน้องพี่น้องยากทีคนเล่าจะหลับได้พี่น้องเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่โหดลายแหงน้องพี่น้องเนาะแบบว่าเขาเป็นคนเล่าพี่น้องเขาไปทํามาหากินอยู่ที่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะเพิ่นห้ทีเพิ่นทีผักอาศัยเพิ่นห้ความไว้ใจเพิ่นเพิ่นหายความไว้ใจเพิ่นห้ใจนะพี่น้องจนถึงขนาดอยู่บ้านแค่สงคนยยอนว่าเพิ่นไว้ใจน้องพี่น้องเนาะแต่ว่าเจ้ากลับมากระทำแบบนี้มัน ส่งผลแบบว่ามันขนขางว่าทำลายจิตใจเฮงนาะพี่น้องเนาะขนาดคนเล่าวนะี่ยยังหลับบ่ดได้เลยพี่น้องแล้วคนไทยนะเขาชิงซึกแบบใดนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเองกะได้เปิดโอกาสได้ห้โอกาสห้กับคนล่านะ่ะไปตามมาหากินอยู่ที่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนาะพี่น้องแล้ว ผู้หญิงคนนี้นะ่ะกลับมาก่อเหตุไลาไๆแบบนี้นะพี่นอ้องยากที่คนธรรมดาจะหลับได้ทีพี่น้องสตุกเองกันยังสะเทือนใจจนทอดถึงมือนีเนาะยังหลับแทบสิบได้พี่นออ้องบุคคลบุกฟันว่าคนเลานะ่าน่ะจะมีจิตใจที่โหด้ายแบบนี้น้องพี่น้องเนาะแล้วพอทางคนลายได้พอก่อเหตุเรียบร้อยแล้วล่ะก็จะกลับมาอยู่ที่สปปลาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วแปลว่าสตุกเสือได้เลยนะพี่น้องว่าทางตำรวจไทยนะ่ะ อีกบอกกี่วันนะ่ะเพิ่นจะจับได้อย่างแน่นอนนาะพี่น้องนาะพอชตุกเสือในศักยภาพของตำรวจไทยไอแบวาไอระบบระบบไทยนะพี่น้องแบวาระบบไทยพี่น้องเป็นสิ่งที่ศักดิธิ์และเป็นสิ่งที่แบว่าเก่งเก่งนาะพี่น้องนาะเพะว่าประเทศไทยนะเพิ่นมีความเก่งรอบด้านพี่น้องมีความพร้อมรอบด้านในศัก ในจะศักยภาพความเก่งของตำรวจไทยและก็บ,บ้านเมืองข้งนนะ่ะมีความพร้อมทุกอย่างเนาะพี่น้องเพราะว่าตลอดเส้นทางที่คนลายคนนี้นะ่ะเดินทางกลับบ้านนะ่ะคืออยู่ในสายตาของประเทศไทยหรืออยู่ในสายตาของตำรวจไทยหรือประชาชนไทยทุกคนพี่น้องเพราะว่าคนหลายคนนี้ไปถูกจุด จุดใดทีคนหล่ไปคือตำรวจเห็นปะชาุนไทยเห็นถูกจุดเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีกล่องวงจรปิดทั่วประเทศเลยนะพี่น้องแบบว่าไอ้บอกว่าคนไล่คนนี้จะหนีไปไซคืออยู่ในสายตาตำรวจอยู่ตลอดเวลาน้องพี่น้องเนาะและในตอนนี้ก็คือทางคนหล่คนนี้ก็ได้เดินทางข้าม,มาอยู่ทีท,ทีฝัง่งเราเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้แต่ว่ายัง่ฮู้แน่ชัดว่าู้หยิงคนนี้นะ่ะ ไปอยู่ใส่น้องพี่น้องแล้วตอนนี้สาตูกเสือเลยว่านาวาทังตำรวจไทยและตำรวจลาวนะกำลังจะวางแผนเพื่อจะค้นหาผู้ยิงคนนี้น้องพี่น้องไออีโบดลนะน่าจะตามล่าตมาลงโทษได้น้องพี่น้องเนาะคือแบบว่าถูกมือนี่กับประเทศลาวกะเริ่มทันสมัยขึ้นน้องพี่น้องเนาะคือคนไล่น่ะขำมาอยู่ทางขำทางซองเมกน้องพี่น้องเนาะแล้ว ไอ้ตอนที่เขาขาับมานะก็เห็นอยู่ในกล่องวงจรปิดนอะพี่น้อกนอะแล้วทางหนักข่าวอยู่ที่ประเทศไทยเพื่นกาได้เดินทางขาบมาอยู่ฝั่งลาวเพื่อจะ สืบหาหรือว่าหาข่าวข่าวหรือเบาะแสของผู้ยิงคนนี้เนาะพี่น้องแล้วทางเพื่อก็ไปถามไอ้คนที่ค้ายของเนาะแล้วคนที่คล้ายของน่ะเขาเจะก็บ,บอกว่าเห็นผู้ยิงคนนี้น่ะมาสือของแล้วก็มีไอ้ผู้สูงอายุน่ะมาหลับไปแต่บอกหัวผู้ชูงอายุคนนี้น่ะเป็น่อหรือว่าเป็นไผ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วตอนนี้กับทางตำรวจไทยและตำรวจลาวน่ะ น่าจะกําลังวางแผนเพื่อจะคนหาอยู่แถวใดน้องพี่น้องเนาะคือตอนนี้นายยังบ่กหูแน่ซัดพี่น้องว่าผูยิงคนนีน่ะไปอยู่ใส่น้องพี่น้องเนาะน่าจะอยู่แถวไอจัมปัสซักหรือเปล่าน้องพี่น้องเนาะแต่ว่าสาตุกเสือจะเลยนะว่าอีกโบกีมือน่ะทางตำรวจไทยแหละตำรวจเล่าะน่าจะตามล่าผู้ยิงคนนี้มาลงโทษได้อย่างแน่นอนนาอพี่น้องเนาะเพราะว่าไอ จำปัสักนะถึงจะกว่วงควงสำใดพี่น้องตา้าากว่าบารรวมมือรวมใจกันของตำรวจเล่วนะพี่น้องจะต้องตามหาผคหยิงคนนีนะมาลงโทษดำเนินคด,ดีตามกฎหมายใดอย่าง เดนนอนพี่น้องเนาะคือแบบว่าสตุกเองกับเขาเอาใจสวยทางตำรวจเล่าและตำรวจไทยนาะพี่น้องเขาให้จับผู้ยิงคนนี้น่ะมาลงโทษได้โดยไวนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็คือในความสึกของสตุกนะคือผู้ยิงคนนี้น่ะเป็นผู้ยิงที่อันตรายนาะพี่น้องเขาบ,บ่ดมอาบ่ควรจะปล่อยให้เขานะ่ะลอยนวลนาะพี่น้องเนาะคือในความสึกของสตุกนะถาวว่าอย่าอยากทำลายคนเรานำกันบ่โ่แมนด้วยพี่น้องคือแบบว่าถึงเขาจะเป็นคน รด้วยกันแต่ว่าเจ้ากระทําพิษเจ้าเหตุสิ่งที่พิษเหตุสิ่งที่พิดกฎหมายเหตุสิ่งที่พิษภาคชีวิตคนอื่นไอทำลายชีวิตคนอื่นจนถึงแก่ชีวิตนะเจ้าได้เหตุลงไปเจ้าบคนนุคคลหนีแบบนี้เพราะว่านี้จังไดกันนี้บลอดดอกเพราะตำรวจไทยนะเพิ่นเป็นตำรวจทีเก่งและมีความสามารถแทงเพิ่นจะต้องตามล่าตัวเจ้านะมาดำเนินคดี ตามกฎหมายได้อย่างแน่นอนจังได้ชตุกเองก็ขอเป็นกําลังใจและก็ขอเอาใจสวยขอให้ตํารวจไทยและตลํารวจลาวนะตามล่าผู้ยิงคนดีเพื่อมานาเนินคดีตามกฎหมายได้โดยไวน้องพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสําหรับคลิปนี้สตุกเองก็จะขอจบลงตรงนี้ก่อนเดอ้อฝากให้พี่น้องสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่งสาตุกชาแนลเดอ้อสบายดีสวัสดีค่ะ